สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ทางช่องยูทูบเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ นี่จะเป็นประวัติของเลขล็อกกิ๊กค่ะ เลขล็อกกิ๊ก 06620 วันที่ 7 ของเพิ่นกะหลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปเลขล็อกกิ๊ก บ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง มีเข้ามีหลุดค่ะ หลุดงวดนี้งวดหน้าก็ไปใหม่ มาให้กำลังแรงใจ แนวทางของเลขล็อกกิ๊กคือเก่า แล้วก็ขอโทษขออภัยเอฟซีแทนล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ถ้าแนวทางของเพิ่นหลุดไปเนาะ เอามาตามต่อไปใหม่ค่ะ เป็นวันที่ 9 วันที่ 9 เป็นวันพุธเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา มาตามแนวทางใหม่ของเลขล็อกกิ๊กกันค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 9 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 90 91 89 81 เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 88 สามตัวสองหางจ้ะ 981 989 วิ่งรูด วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเนาะค่ะ 9 กับ 8 สองหางสองตัวเน้นที่ 89 91 สามตัวหนึ่งหางค่ะ 981 เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะ เลขล็อกกิ๊ก ไปต่อแคปหน้าจอค่ะ นี่จะเป็นของเซียนซุ่มค่ะ มาต่อกันกับเซียนซุ่ม เซียนซุ่มของเพิ่นเข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะพี่น้อง เบิ้ล 66 บนสองตัว ออก 66 ลาวพัฒนา เซียนซุ่มเข้าไป 66 ตัวเบิ้ลเนาะค่ะ วันที่ 7 ที่ผ่านมา มาเบิ่งประวัติจักหน้อยค่ะของเพิ่น จักหน่อย หลุดไป กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ หลุดไปค่ะ มาตามต่อไปใหม่เนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีค่ะ แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะ ขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเซียนซุ่มเนาะค่ะ นี่โตใหม่ของเพิ่น โตใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะ เซียนซุ่มลาวพัฒนา มาไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 9 เนาะค่ะ เป็นวันพุธที่ 9 ตามต่อไปใหม่ค่ะ มื้อใหม่ไปใหม่ วิ่งรูดของเพิ่นมี 6 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 69 67 79 70 เบิ้ลก็จะมี 66 77 สามตัวสามหาง 679 670 676 ค่ะ วิ่งรูด รอง 6 เด่น 7 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 79 67 สามตัวเน้นอยู่สองหางค่ะ 679 676 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับเซียนซุ่มเนาะ เซียนซุ่ม แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามไปกับเซียนซุ่ม ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณก็หลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ แนวทางเพิ่นหลุดไป ขออภัยแทนซองสุวรรณเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันต่อเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย หลุดค่ะ หลุดค่ะพี่น้อง สามงวด งวดที่ 4 เข้าไป 6 บนล่างเนาะค่ะ วันที่ 30 ส่งท้าย 27 ก็เข้าไปวิ่งรูดเนาะค่ะ ตัวหนึ่ง มาไปต่อค่ะ มาไปต่อกับซองสุวรรณ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มากดไลค์กดแชร์ ซองสุวรรณค่ะ มาตามกันต่อไปใหม่ ไปใหม่ไปต่อ ซองสุวรรณลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 กับ 9 ค่ะ สองตัวสี่หาง 73 93 75 95 เบิ้ลก็จะมี 77 99 สามตัวสามหาง 793 795 779 วิ่งรูด รองที่ 7 เด่นที่ 9 ค่ะ สองตัว สองตัว 93 95 เพิ่นเน้นสองตัวเนาะค่ะ วงกลม สามตัวสองหางค่ะ 793 795 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับซองสุวรรณเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยของซองสุวรรณเพิ่นก็หลุดไป ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า หลุดไปก็มาไปใหม่ต่อเนาะค่ะ มาไปใหม่ต่อกับซองสุวรรณ ต่อไปเป็นของไผ ต่อไปเป็นของใคร เซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มค่ะ วันที่ 7 ของเซียนหนุ่มวันที่ 7 วิ่งรูด หลุดไป สองตัวไม่มา หนึ่งตัวไม่เดินเนาะค่ะ 066 20 ล่างค่ะ วันที่ 7 ของเซียนหนุ่ม บ่เดินค่ะ วันที่ 7 กราบขอโทษขออภัยเอฟซีเนาะค่ะ ถ้าแนวทางของเพิ่นหลุดไปเนาะ ของเซียนหนุ่ม แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มคือเก่าค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แนวทางเพิ่นก็ให้มาทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม แนวทางใหม่ของเพิ่นมาลุ้นกันต่อเนาะค่ะ เป็นวันที่ 9 เนาะ เป็นวันที่ 9 ของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มลาวพัฒนาให้มาวิ่งรูด 4 กับ 3 ค่ะ 4 กับ 3 สองตัวสี่หาง 46 47 36 37 เบิ้ลก็จะมี 44 กับ 33 สามตัวสามหาง 436 347 443 วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 4 ตัวเดียวเนาะค่ะ เด่น 4 รอง 3 สองตัวเน้นที่ 46 47 สามตัวเพิ่นก็เน้น 347 443 สองหางเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม มาไปลุ้นกันต่อค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เอฟซีเซียนหนุ่มเป็นจั่งใด สายวิ่งสายรูด หลุดก็มาไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกคนล่ะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะ ถึงว่าเพิ่นจะหลุดไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทั้งสี่เซียนล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ